จุกรูสวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนต้องขออภัยจริงๆนะ แอดเราเข้านะครับกดไปถึง 7 เม็ดส่วนปอโต้หูขาดนะครับส่วนใครที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับทีมงานพาแก้บอลเช้าเรียบร้อยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับส่วนบอลเน้นของเรา 3 ตัววันนี้นะครับบอลเน้นตัวแรกขอมองไปทางฟูลแลมเจอกับสเปอร์ในบอลคาราบาวครับเวลา 01:45 เรามาดูกันที่ฟูลแลมนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้สำหรับช่วงนี้นะครับล่าสุดก็เพิ่งโดนเบรนท์ฟอร์ดในบ้านไปถึง3นะครับโดนเชลซีไปอีก2แข่ง3เกมล่าสุดแพ้ชนะเสมอไปอย่างละ1ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วง top form เลยก็ว่าได้นะครับตบแมนยูไปถึง2บอร์นมัธอีก2นะครับแถม3เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะฟูลแลมแม้เกมนี้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะยิ่งช่วงนี้นะครับสเปอร์เหมือนผีเข้านะครับบุกตบไลออนไปถึง5เม็ดนะครับเตะลีดไปอีก4เม็ดนะครับแม้จะขาดกองหน้าเป้าอย่างเฮลิเคนครับก็ไม่ใช่ปัญหานะการเจอกันของทั้งคู่4เกมหลังนะครับสเปอร์ยังไม่แพ้เลยชนะไปถึง3เกมยังไงเกมนี้ฟูลแลมในบ้านไม่น่าต้านสเปอร์ไหว แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่2นะครับขอมองไปทางทันเมียร์โรเวอร์เจอกับ leicester city ในบอลคาราบาวคัพเวลา 01:45 อีกเหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่ทันเมียนะครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแข่ง3เกมหลังนับเสียไปถึง6เม็ดนะครับแถมแพ้ไปถึง2เกมเลยนะส่วน leicester city นะครับเป็นทีมที่ลุยศึกพรีเมียร์ลีกมามากนะครับแม้ปีนี้จะตกชั้นมานะแต่ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแข่ง5เกมหลังยังไม่แพ้เลยนะแถมเก็บ clean sheet ไปถึง2เกมนะครับเลสเตอร์ต้องบอกว่าปีนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะครับโดยที่ไม่แพ้ใครเลยมา5เกมติดต่อกันนะครับด้วยความที่ลุยศึกพรีเมียร์ลีกมาเยอะนะครับมองว่าด้วยขุมกำลังนะครับหรือแม้แต่ head to head ยังไงเกมนี้ leicester city ขยี้แน่นอนนะครับส่วนบอลเน้นตัวสุดท้ายของเรานะครับขอมองไปทางนิวพอร์ตเคาน์ตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในบอลคาราบาวคัพอีกเหมือนเดิมนะครับเวลา 01:45 เรามาดูกันที่นิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับ อยู่ลีก2นะครับผลงานช่วงนี้ไม่ได้ถือว่าย่ำแย่นะแข่ง3เกมหลังชนะไปถึง2เกมแพ้1เกมนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นทีมที่อยู่กลางๆตารางในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างดีนะครับเคยเอาชนะแมนซีนะครับยันสเปอร์นะครับตบฟูลแลมไปถึง3เม็ดนะครับเกมหลังยังไม่แพ้เลยผลงานต้องบอกว่าห่างชั้นกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้พอสมควรนะครับเบรนท์ฟอร์ดด้วยความที่ลุยศึกพรีเมียร์ลีกมาเยอะนะครับด้วยขุมกำลังต่างๆนะครับต้องบอกว่าอยู่เหนือกว่าแน่นอนนะครับมองว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ด1เม็ดมีแน่รอแค่เม็ดที่2เท่านั้นเองนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่เน้นของเรานะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ